สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องสุขุสุคนมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้จะเป็นวัตถุดิบนะคะเนาะที่หนูเตรียมไว้ค่ะพี่น้องค่ะแบบบ้านๆมีพี่น้องหลายคนค่ะเพิ่นขอมาว่าให้เฮ็ดให้เบิ่งแน่เนาะค่ะเนาะหนูก็บ่มีเวลาค่ะพี่น้องแล้วก็มันบ่ค่อยพร้อมปานใดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ใส่หม้อหม้อหุงข้าวจังซี่หนูมาค่ะมาเฮ็ดพร้อมกันเลยค่ะบัดนี้ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะ หนูอันนี้จะเป็นสูตรของหนูเด้อค่ะเด้อนี่สูตรของหนูหนูสิใส่หน่อไม้ลงไป อันนี้เป็นหน่อไม้หน่อไม้ที่เราต้มให้มันอันเซาขมแล้วจ้ะมันจืดแล้วเนาะใส่ลงไปเลย นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นหนูก็สิใส่น้ำ อันนี้จะเป็นน้ำยานางคั้นเด้อค่ะเด้อนี่คั้นไว้แบบนี้คั้นใส่มือเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเทลงไปเลยจ้ะ อืมปาด แล้วเราก็สิเปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ ใส่อันนี้ วัตถุดิบของเราลงไปอันอันนี้นะหนูสิใส่ก่อนเลยนะคะเนาะหนูจะปรุงทีหลังค่ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือนะคะเด้อพี่น้องค่ะเฮ็ดกินเอง อันนี้จะเป็นมักอึเนาะค่ะเนาะฟักทองนะคะหั่นแล้วก็จะมีอัน บวบค่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดค่ะพี่น้องอันนี้เห็ดหูหนูงามงามค่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ แกงแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะนี่ใส่ลงไปหลายๆเลยจ้ะเพราะว่าหนูมากินเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้จะเป็นเห็ดอัน เห็ดฟางค่ะพี่น้องแล้วก็เห็ดบดเนาะค่ะเนาะที่อันหนูนึ่งมาแล้วค่ะเพราะว่าหนูได้มาก่อนเนาะค่ะเนาะบ่ได้แกงก็เลยแบบนึ่งไว้ก่อนค่ะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้องค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แกงแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะหนูแกงที่หนูเอามาถ่ายคลิปแต่ละเทื่อหนูก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะบ่ต้องมีหยังยุ่งยากค่ะพี่น้องใส่อีกสักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อเราใส่ผัก เทลงไปเด้อค่ะ สิปั่นเอาก็ได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าอันหนูน่ะสิใส่มือคั้นเอาเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันมันจะมีความเข้มข้นกว่าเราปั่นเอา เดี๋ยวผักเราสิใส่ทีหลังเดี๋ยวลูกโดดใส่เลยค่ะพี่น้องนี่ลูกโดด ผักมันสุกง่ายเราก็ใส่ทีหลังค่ะถ้าใส่ตอนนี้มันก็แบบสิสุกแห้ง เดี๋ยวผักมันจะเละเนาะค่ะเนาะ จากนั้นเราก็ปรุงหนูสิใส่วัตถุดิบแค่สองอย่างอันนี้คือสูตรของหนูเด้อค่ะเด้อผู้ใดแบบมักวัตถุดิบจังใดใส่อย่างอื่นอีกก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่ละ นี่จ้ะข้าวเบื่อแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อค่ะพี่น้องข้าวเบื่อก็คือข้าวสารเหนียวค่ะพี่น้องที่เราตำอันนี้หนูสิตำร่วมกันกับพริกด้วยค่ะเด้อนี่ ตำแหลกๆเลยค่ะข้าวสารเหนียวแช่น้ำประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เอามาตำเนาะค่ะเนาะใส่เพื่อให้อันน้ำน้ำอันแกงหน่อไม้ของเรามีความเข้มข้นค่ะพี่น้องถ้าเราใส่หลายมันก็จะแบบว่าเป็นข้นหลายค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ มักข้นหลายก็ใส่หลายค่ะ ผู้ใดมักแบบบ่ข้นปานใดมักแบบซดน้ำเนาะค่ะเนาะก็ใส่น้อยๆเอาค่ะพี่น้อง น้ำล้างครกจักหน่อย <laughs> เทลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยสองอย่างหนูสิใส่แค่ผงนัวกับน้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้อ หนูสิบ่ใส่เกลือ หนูจะเน้นปลาแดก ใส่ปลาแดกมันก็อันนั้นแหละล่ะพี่น้องพอโอเคแล้ว ใส่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาปรุงทีหลังค่ะพี่น้องบ่มีคนอันถือกล้องให้ค่ะพี่น้อง หนูก็เลยต้องได้ตั้งกล้องเฮ็ดจั่งซี้ ใส่ลงไป เพราะว่าปลาแดกนี่มันก็บ่เค็มปานใด บ่เค็มดอกเนาะคนแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ อืมเป็นตาแซ่บคัก นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง แล้วแล้วบัดทีนี้เราก็อัน ปิดฝาแกงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะให้อันผักให้หยังเราสุก นี่เราบ่ต้องไปปรุงอันอันทีหลังเลย ถ้าแต่ว่ามันบ่พออิหยังก็จั่งปรุงทีหลังค่ะ แต่ว่าอันนี้เราใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะจะได้บ่ต้องแบบมาเที่ยวเปิดเที่ยวหยัง ใส่นี่ได้บ่พี่น้อง บ่ได้เนาะ ฝามันมีอยู่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่จั่งซี้นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็ท่าให้มันสุกค่ะพี่น้องจั่งมาใส่ผักเนาะค่ะเนาะป๊าดใส่ผักลงไปเลยจ้ะบัดนี้ นี่จะเป็นดอกฟักทองค่ะพี่น้อง ดอกบักอึผักอีตู่ผักสะแงะค่ะ นี่ ผักสะแงงหน้าหอมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปเลย คนค่ะบัดนี้ป๊าดอืมแซ่บมากป๊าดพี่น้อง ข้นมาก หอมมากค่ะพี่น้อง ไปค่ะบัดนี้แซ่บๆนำกันค่ะบัดนี้ แกงสไตล์บ้านๆค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะนำกันแซ่บๆค่ะบัดนี้พี่น้องค่ะ